เปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะว่าแต่ก่อนเคยร่วมงานกันตั้งแต่เป็นปลัดอาวุโสที่นาเชือก ย้ายไปนาดูน3 ปีแล้วก็นาเชือกอีก
ป่วยเจ้าเย้าบ้านอย่างไรก็เบิ่ง บ่เฮงบ่ได้ไกลได้ขึ้น นาน ยัง
พ่อนาค แม่นาค
มันหลายมันเอามาแล้วเด้เราไปเอาแต่มื้อเช้าเด้
ขอชี้แจง
จักแล้วบ่จักน้ำเพิ่น
ขั้นตอนนิดนึง ผู้ปกครองวันนี้ก็ ใหม่เก่าผสมปนเปกัน ลูกหน้าก็ทั้งเก่าทั้งใหม่ปนเปกันแต่วันนี้ หลวงลุงในฐานะของ ตัวนี้หน้าเขาเรียกหลวงลุง เพราะว่า ให้นาคเรียกแบบ ไม่เป็นพระอาจารย์ ไม่เป็นหลวงพ่อแต่เป็นหลวงลุง จะได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาได้ วันนี้ เป็นวันที่ภูมิใจวันหนึ่งเพราะว่า ภาพบรรยากาศที่มันหายไปเกือบ10 ปี ตั้งแต่โควิดมาภาพลูกหน้าเข้ามาที่วัด แบบเปิดเผยแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมแบบนี้หายไปเกือบ
พ
ค่อนทศวรรษ
อเอากล้องมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้
ปีนี้มันกลับมาอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศเก่าๆที่เคยเป็นกลับมารอบเพราะ
ให้เพิ่นเข้าไปเอากล้อง
ผู้ปกครอง
ไปโลดไป
ความ
ไปเลย
สำคัญต่อพระศาสนา ให้ความสำคัญต่อพระสงฆ์ที่ทำงานให้ความสำคัญต่อสถาบันวัด ที่จะเป็นแหล่งในการอบรมลูก หลานเราในระหว่างปิดเทอม หน่วยราชการก็มีท่านปลัดอาวุโส ท่านก็ให้ความสำคัญแก่ลูกหลานที่จะมีงานประชุมที่อำเภอก็ปลีกตัวมาเพื่อ เป็นโครงการเป็นกิจกรรมที่มันส่งเสริมให้คนในชาติเป็นคนดี ถ้าชาติเรามีคนดี โดยเฉพาะมาเน้นที่ ลูกหลานแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะหายาก ลูกหลานเรานี่
บ่น่า จังซั่นน่ะแหม หน้าบ่หันมาจักเที่ยเนาะ
เป็นเยาวชนที่เราต้องพึ่งพาอาศัยในภายภาคหน้า ถ้าเด็กกลุ่มนี้ ได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่อย่างถูกต้องถูกทางแล้วเขาจะเป็นคนดี
มันได้บ่นี่กล้องจั่งใด
ถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยเขาจะช่วยเราในภายภาคหน้า เรามีแต่จะแก่เฒ่าลงแต่ลูกหลานเรามีแต่จะโตขึ้น
เอา มีสวนบ่เราไปเอาแต่
โตขึ้นทั้งวัยทั้งอายุ
เก่า
บ่รู้ว่าได้บ่ได้เด้อ
ทั้งการศึกษา ประการสำคัญโตขึ้นพร้อมกับมีศีลมีธรรมคอยหล่อหลอมใจ
หนึ
วัน่นี้
งสอง
ลูกหลานทั้งหมด40 กว่าคน ได้มอบความเป็น ศิษย์ ภาระแก่ครูบาอาจารย์ที่วัด ได้มาอยู่ด้วยทั้งน้ำตาวันนี้ พ่อแม่ก็มีน้ำตาออกลูกหลานก็มีน้ำตาออกด้วยความปลาบปลื้มใจมาวันนี้ไม่ใช่มาเพราะการบังคับ ถามดูแล้วเป็นการมาแบบหนึ่งสมัครใจสอง พ่อแม่บิดามารดาขอให้มา
เย็นในถังบนคือบอก
ทั้งสองส่วนนี้
คือไว้ทางเทิงสั่น
คือทำให้เขามาอยู่ที่วัด
มันในถังมันเต็ม
บางคนมาจากบุรีรัมย์ บางคนมาจากขอนแก่นบางคนมาจากอุบลก็มี
มันหัวหน้า
บางคนมาจากไกลก็มี มาที่นี่ พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งหมด นั้นวันนี้เราต้องถือว่าทุกคนเป็นลูกหลานเราหมด
ว่าได้เอามาไหม
ตอนขลิบผมตัดผมนี่ เราจะเริ่มที่ พระสงฆ์ ท่าน กลีบตัดให้ก่อนพอเป็นพิธีแล้วก็ต่อด้วยท่านปลัด ผู้อาวุโสอำเภอนาเชือกได้กลีบผมตัดทุกคนเลย กรรไกรที่เราเตรียมมาเอามาวางไว้ กรรไกรอยู่ในกรรไกรแกะออกครับ
ในบ่อนเอา ใส่
แกะวางไว้ให้เด็กถือ
โอน
ถ้าคนไหนที่ไม่มีใบบัวก็ใช้ขันนั่นแหละ เราจะขีบผมแล้วก็วางที่ใบบัว วางที่ใบบัว แกะออกเลยครับแกะเลย
บ่มีตีต้นบัวอยู่แถวนี้
แกะออก แกะเลยลูกไปตรงนี้แกะเลยให้ท่านเดินมา เดินนะครับเดินนะครับเดินครับ แกะออกแล้วก็เอากรรไกรวางไว้ที่ใบบัวแล้วก็
เดี๋ยวในกล่องพี่
โยมก็กลีบผมแล้วก็วางกรรไกร
นี่เด็กกล้องหนึ่ง
เอาในกล่องทางนั้น
อย่าถือกรรไกรไปด้วยนะ กรรไกรเสร็จก็วางที่หน้านั่นแหละแล้วก็เราก็เดินไปเรื่อยเราจะตัดกันทุกคน
ครบคนไป
ต้องเอาใส่ถังเลยเพราะว่าต้องเก็บ เรากรรไกร ตัดเสร็จก็ต้องเก็บให้แย่ไปเลยนะเพราะว่าต้องใช้ปีต่อไป พวกกรรไกรพวกสบู่ยาสีฟันนี่ ร้านเกียรติบุญไม้กินล้างที่หนองสองห้องท่านเป็นคนใจบุญอุปถัมภ์มา ทั้งหลายอย่าง เพื่อให้โครงการนี้มันเดินได้ด้วยการมีผู้อุปถัมภ์ แจกกรรไกรคนละด้ามแล้วก็วางกรรไกรไว้ตรงนั้น วางไว้ลูกอย่าไปเก็บนะอย่าไปหยิบขึ้นมาวางไว้เอาวางไว้ เพราะว่าของมีคม เอาวางไว้หน้าอย่าไปตัดใบบัวเล่นยังสั่นตัวเผลอแม่ พ่อบางเสน่ห์ แต่ดีแล้วลูกหลานลุงเนี่ยมันสอนได้ ใครอยากบอกว่าใครมีลายออกลายมาเลยวันนี้ เมื่อวานกับวันนี้ออกลายมาเต็มที่แต่วันนี้จะลบลายแล้ว แต่ใช้เวลาลบลายสัก10 วัน 10 วันถ้าจริงเวลาต้องลบทั้งหมด ก็ยังไปเป็นนาคที่บริสุทธิ์มันพร้อมที่จะบวช บางโครงการเขาตัดผมตอนเช้าบวชตอนบ่าย แต่ว่าเราเนี่ยตัดผมวันนี้และบวชวันที่10ใช้เวลาลบลายอยู่10 วันเพราะมันสะสมลายมาเยอะ ลายจะหมดไปกับเส้นผม วันนี้นี่มีทั้ง ผมดำผมแดงสารพัดอย่างไอ้เจ้าหนึ่งผมเขียวกลับแล้ว ถอดใจ เห็นแม่มาเรียกไอติมกลับกับแม่ พวกนี้อยู่ต่อได้ พอหลังจากที่ตัดผมเสร็จแล้ว ทั้งหมดตัดผมเสร็จแล้ว เวลาโยมยายตัดนี่พวกนาคจะต้องอยู่ท่าพนมมือ อย่าไปแง่ใส่ใบหมูขาดคาทุกเจ้านะ หัวให้ตรงคอให้ตรง อย่าไปมองหน้าคนตัดผม เราก็มองแค่สำรวมตาลงนิดๆแล้วก็ให้ท่านตัดผม ตัดแต่ละครั้งท่านจะตัดผมเราเนี่ยตัดแล้วท่านก็วางไว้นั้นเราอย่าไปตีลูกเพราะกรรไกรมันคม บางทีตีมาเนี่ยเลยจากผมใส่ไปหูขาดไม่รู้เรื่อง เพราะนั้นต้องเจ้าหน้าต้องระวังต้องรักษาใบหูให้ดี ด้วยการสำรวมอยู่นิ่งๆพอตัดผมเสร็จแล้ว เส้นผมทั้งหมดนี่ ก็จะถูกรวมกันไว้ที่ที่หนึ่งแล้วลุงจะไปฝังไว้ที่ใต้โคนไม้ในวัดป่า เพื่อให้พวกนี้มันแปรสภาพเป็นธาตุดินน้ำ แล้วต่อไปพวกที่บวชนี่จะมีมหาปริญญาธรรม แต่บวชเรียน จะเป็นมหาปริญญาธรรม ลุงฝังเส้นผมลูกศิษย์ไว้ตรงนี้หลายปี ปีนี้ได้หน้าหลวงคนหนึ่งได้
กันด้านนี้เลยนะครับเรียงแถวด้านนี้เลยนะ เดี๋ยวจะได้ตัดขีดผมต่อจากท่านปลัดอำเภอแล้วเราถือว่าเราเป็นเจ้าภาพให้กับทุกๆคนที่เป็นสามเณรว่าที่สามเณรทุกคน นั้นเราไม่ได้ ของคนนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวพาพ่อแม่มาเลย มา เป็นผู้ปกครองให้บุตรหลานท่านหน่อย คนเราไม่มี เหตุบังเอิญที่ได้